สวัสดีครับ เราไม่ได้กลับ บ้านที่จอมบึงกันนะครับ พอดีวันนี้ติดธุระช่วงบ่าย เออพอดี เช้านี้นอนไม่ค่อยหลับก็เลยตื่นแต่เช้า เพื่อลุกไปวิ่งสักหน่อย ช่วงโควิดแบบนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แต่ว่าเช้านี้ยังมีเวลาเหลือเยอะ เรามาทำกิจกรรมอะไรในเมืองกันบ้างดีกว่าครับ อืมวันนี้ผมก็ดูไว้ว่า รอบๆบ้านผมยังมีอะไรที่ยังรกที่ต้องปรับปรุงอีก เดี๋ยวเราลองมาชมกันดูนะครับว่าวันนี้ผมจะจัดบ้านหรือจัดสวนยังไงดี เดี๋ยวเราไปดูรอบๆข้างบ้านกันว่าวันนี้จะมีอะไรทำบ้างนะครับ ก็ดูไว้คร่าวๆแล้วดูไว้สักพักแล้วครับว่าวันนี้ตั้งใจจะแต่งสวนใหม่ เพราะว่ามันมีต้นไม้และวัสดุที่ผมยังทิ้งทิ้งรกๆอยู่ มันยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ คาดว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้วัสดุส่วนนี้เอาไปจัดสวนให้มันดูดีขึ้น มีไอ้ตอปูนหล่อนะครับ อันนี้ที่ทิ้งขว้างไว้หลายชิ้น เพราะว่าต้นไม้มันตายนะครับ ก็เลยเก็บมากองไว้ แต่ว่ายังตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปทำอะไร แต่คิดว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปจัดสวนดู ไม่งั้นมันก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ บวกกับวันนี้ช่วงบ่ายติดธุระในเมืองด้วย ยังไม่ได้กลับจอมบึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเข้าสวนกันวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราแต่งสวนในเมืองไปก่อน เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าจะแต่งได้เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับ แนวทางการแต่งสวนในมุมเล็กๆของผม อยากให้เพื่อนๆนะครับ นำวัสดุเหลือใช้หรือว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ว่า เก็บกองไว้เยอะๆมาจัดแต่งสวนให้ เกิดประโยชน์มากที่สุด อย่างน้อยๆก็ไม่ทำให้บ้านรกนะครับ แล้วก็ เราจะได้เกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆในการแต่งสวน สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีกิจกรรมอะไรอีก คอยติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ